ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการดูข้อมูลภาพหรือว่าที่เราเซฟไว้ในเครื่องครับ ก็กดที่ Review นะครับ อ่า ก็จะขึ้นมานะครับ Disk ก็คือตำแหน่งที่เซฟนะครับ โอเค แล้วกดเซตนะครับ อ่า จะขึ้น C กับ U นะครับ C ก็คือเซฟในตัวเครื่อง U ก็คือเซฟอยู่ที่ตัว ยู เอส บี นะครับ นี้กรณีนี้มี ยู เอส บี แล้วกดที่ ยู เอส บี นะครับ ทีนี้ข้อความต่างๆก็คือที่โชว์ตรงนี้ก็คือที่เซฟไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะถูกบันทึกไว้นะครับ เป็นวันที่นะครับ เมื่อเราเข้าไปที่วันที่นะครับ ก็จะเป็นภาพที่เราเซฟไว้นะครับ เป็นตัวอย่างครับ อย่างเช่นวันที่ เจ็ด เดือนสิบ นะครับ สองศูนย์สองศูนย์ ก็มีทั้งหมด สี่ รูปนะครับ หรือว่าเรามาดูล่าสุดนะครับ ที่เรา ได้ทำการ ทำเมื่อสักครู่นี้ครับ ก็จะเป็น สองรูปนี้นะครับ เมื่อเราออกจากตรงนี้แล้วกด cancel ครับ ก็จะออกจากโหมดนี้นะครับ